เปิดกล่อง unbox ของคุณพิมรี่พายนะคะ มาแล้วค่ะ
อันกองตันกรองอ่ะใช่ไหม
ใช่แล้วฉันตั้งกล้องแล้ว
นะ
อันนี้นะคะเป็นการ unbox ของพิมรี่พายนะคะ ที่มีการสั่งซื้อไปนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าคืออะไรกันนะคะ อันนี้ก็สั่งจากอเมริกาแต่ว่าส่งไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเราเอฟกันทาง ต่างประเทศเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวรอให้พี่สาวมาเปิดกล่องจ้ารอลุ้นรอลุ้น อันนี้เป็นกล่องที่2แล้วนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ เราจะได้เงินเยอะๆ หรือว่าได้1 ล้านบาทนะคะ เราต้องมารอลุ้นเพราะว่า รู้สึกว่าเราสั่งไปประมาณ3รายการนะคะ แต่ว่ารายการละ อย่างละ2 แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็เป็นรายการ อะไรนะที่เป็นพระมงคลนะคะ ที่วัดแช่กงนะคะ แช่กงหมิงนะคะ ที่ฮ่องกง ถ้าเราได้นะก็จะได้ล้านบาท แต่เขาบอกว่า มันจะต้องไปแลกคืน เขาบอกว่ารับซื้อคืน แต่ว่าตอนแรกที่เขาไลฟ์เขาบอกว่าถ้าใครได้3ตองนะ ให้ไปขึ้นเงิน1ล้านบาท แต่พอล่าสุดได้ฟังที่เขาพูดมาอีกรอบนึง เขาบอกว่า ให้เป็นการรับซื้อรับแลก1ล้าน แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอก เรามารอลุ้นนะคะเพื่อนๆ เย้ เรามาลุ้นกันค่ะ แกะเลยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นกล่องพัสดุกล่องส่งสินค้ามาจากเพจของพิมรี่พายนะคะ เขียนว่าผู้ส่งพิมรี่พายขายทุกอย่างส่งที่นี่แหละบ้านเรา โดยค่ายหนึ่งนะคะ กล่องใหญ่เลยค่ะกล่องใหญ่พอสมควรค่ะกล่องประมาณ10 นิ้วคูณสักประมาณเกือบ2 ฟุตนะคะเป็นกล่องขนาด ไม่เล็กแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ เปิดนะคะ หามีดไม่เจอกรรไกร จริงๆเราเคยซื้อของพิมรี่พายหลายอย่างนะ ซื้อเองของส่วนตัวซื้อครีมเซรั่มเขาซื้อหลายอย่าง บาสอาบน้ำอย่างเงี้ย ก็เคยแกะกล่องแล้วก็ ถ่ายลงคลิปเหมือนกัน อันนี้ของน้องสาวนะคะน้องสาวสั่งจากอเมริกานะคะมาส่งที่ไทยที่บ้านที่ลาดพร้าวนะคะ
รอลุ้นนะคะ
unbox นะคะ พร้อมกันนะคะ เปิดมาค่ะนั้นแค่มีอะไรเอ่ย
โอ้ยกล่องใหญ่
ภายในหนึ่งกล่องมี4กล่องเล็กนะคะ ก็แน่นอนละค่ะกล่องของน้องพิมรี่พายก็จะมีโลโก้รูปหน้าเขา ตลอดเลยนะคะ ของจริงไม่ได้ปลอมนะเปิดมากล่องแรกนะคะ ข้างนอกจะเป็นกล่องสีชมพูค่ะพอข้างใน มาเป็นกล่องสีเหลืองนะคะ
อือฮึ
เป็นกล่องเล็กๆเนี้ยค่ะ กล่องเล็ก 4กล่องนะคะ
อืม
อันนี้จะหนักนิดนึงกล่องแรกเบานิดนึง นี่ก็อีกหนึ่งกล่องนะคะ อีกหนึ่งกล่องนะคะ
นี
จากกล่องใหญ่เนี่ยนะคะแล้วก็บรรจุ
่ <laughs>
มา4กล่องค่ะ นี่นะคะก็เท่ากับว่าเราต้อง unbox กัน4ครั้งนะคะ กล่องแรกก่อนแล้วกันนะคะนี่นะคะ ก็ของแท้ก็จะเป็นกล่องของมีหน้าตาน้องพิมรี่พายนะคะแล้วก็จะมีสินค้าเขาอะไรเป็นขวดเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆเทปสติ๊กเกอร์ก็จะมีโลโก้เป็นชื่อเขาหมดเลยนะคะ ใครจะปลอมก็คงจะลำบากหน่อยนะคะต้องลงทุนค่ะ กล่องนี้ก่อนนะคะ กล่องนี้น่าจะประมาณสัก5 คูณ 8 นิ้ว เราไม่ได้ใช้มีดก็เลยแกะยากนิดนึงมีดไม่คมเปิดมาแล้วค่ะ
แทนแทนแท
กล่องแรกเป็น
น
อันนี้เป็นสันนิษฐานว่าเป็นกาแฟนะคะ
กาแฟ เย้
แล้วแป๊บปี้ด้วยพิมรี่ลาเต้ coffee นะคะ 0% no sugar no cholesterol นะคะแสดงว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพโอเคเรากินได้นี่นะคะ
ใช่ค่ะเย
เป็นกาแฟเป็นอะไรเป็นลาเต้กาแฟนะคะ
้ กี่ซองคะ
เขาเขียนว่าน้ำหนัก210กรัม14ซองค่ะ 215กรัม
โอ้ย เอ๊
นี่เขียนว่า
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
14ซองซอง15กรัมนี่ก็คงพร้อมดื่มค่ะฉีกแล้วใส่น้ำร้อนแล้วก็ผสมกินได้เลยกับ
ใช่แล้ว 3 in 1
น้ำแข็งนะคะ ที่แป๋วเขาคาดคะเนว่าอยากจะลุ้นก็คือตัวนี้เดาว่านี้นะคะอันนั้นแทนค่ะใช่ไหมคะ ใบนี้ใช่ไหมคะ
เย้ใช่แล้ว
ใบนี้ใช่ คือใบนี้
ใช่แล้ว
ลุ้นใช่ไหมคะ
ฉันว่าใบแดงแน่ๆเลยอ่ะ
ก็จะมีอะไรข้างใน ขวด1 ล้านบาทนะคะเปิดก่อนนะคะ
ใบแดงแน่ๆเลย
เราเห็นแล้วล่ะว่าธนบัตรนะคะ ปึ๊บ ธนบัตร มาแล้วค่ะ
ทันทันทัน
ปึ๊บ รอ10นะคะแบงค์ร้อยนะคะ100
เออ
บาทแล้วค่ะ
ฉันว่า
ไปหนึ่งกล่อง
กล่องละใบ
ไปหนึ่งกล่องแล้ว
ได้
เดี๋ยวกล่องถัด
ไอเราก็เข้าใจคิดว่าจะได้ 500แบงค์ม่วงแบงค์เทา
ก็ ค่อนข้างเบานะ เราจะเปิดเร็วๆจะได้ไม่เสียเวลาเปลือง
โอเคค่ะ
เปลืองนะ
ไปต่อเลยค่ะไปต่อเลย
อันนี้ก็ เช่น เดิมนะคะแต่นั้นถ้าอ้าวตัวนี้เป็นพิมรี่ Black Coffee ค่ะ
ใช่แล้ว
หรือกาแฟดำ
ใช่แล้ว
no sugar no ก็มี14ซองซองละ5กรัมนะคะตัวนี้จะ
เย้
เป็นกาแฟดำค่ะก็
เย่
ผสมน้ำร้อนด้วย
ค่ะลดความอ้วนลดความอ้วน
นี่คือกาแฟแล้วก็ คุณแป๋วก็ลุ้นนี้นะคะกล่องที่สองก็คือซองนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะได้1 ล้าน แทนแท้
อันนี้นะ สีอะไรสีอะไร
โอ้ มาสองใบค่ะธนบัตร
โอ้ อันนี้สองใบ
ใบ ได้เมื่อกี้100นี่200เป็น300 บาทแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วนะคะ
โอเค
300 บาท แกะมาสองกล่องแล้วนะคะต่อไปกล่องที่สามค่ะ กล่องที่สามไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ แกะไวๆค่ะอยากรู้ว่าจะได้1,000 บาท1 ล้านบาทหรือเปล่านะคะ
1 ล้านบาทไม่น่าจะได้เพราะว่า
มาว่า ตัวนี้เป็นที่ลาเต้เหมือนซองแรกนะคะ เหมือนกล่องแรกนะคะ ตัวนี้เหมือนกล่องแรกเมื่อกี้ที่แกะมานะคะ ก็คือเป็นกาแฟลาเต้นะคะ no sugar no cholesterol แล้วก็เช่นเดิมค่ะ 14 ซอง ซองละ15 กรัมนะคะเป็นกาแฟสำเร็จรูปค่ะผสมน้ำร้อนนะคะชงได้เลย
อือหือ
ทีนี้เราก็มาดูที่เขาอยากดูคือตัวนี้นะคะธนบัตรค่ะ
ลุ้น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  ลุ้นลุ้น
เป็นแค่ ปึ๊บ100นะคะ
เออ 100
หนึ่งใบ ฮะตอนนี้ได้กี่ใบแล้วฮะกล่องที่สามได้กี่ใบแล้ว
สี่แล้วนะคะสี่แล้ว
ได้กี่ร้อยบาทแล้วฮะ
สี่แล้วค่ะ
มานี่กล่องสุดท้ายนะคะ กล่องที่สี่นะคะ
อือหือ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ แกะค่ะ เพราะว่ามีงานรออยู่นะคะทำแบบให้ลูกค้ารออยู่นะคะคุณแป๋วบอกให้แกะกล่องตอนนี้เลยต้องออก
<laughs>
งานให้ลูกค้านะคะค้างงานลูกค้ามา1 สัปดาห์ค่ะเพราะว่ายุ่งที่ไซต์อีกไซต์นึงนะคะ ของมาส่งวันนี้ก็เลยถ่ายส่งให้เขาดูเขาบอกถ่ายส่งให้ดูตอนนี้เลย ก็เลยต้องทิ้งงานมาแกะให้เขานะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายค่ะ เราดูของก่อนแล้วกันเป็นอะไรนะคะ
เอ๊ะกาแฟดำ
เปิดมานี่ อ๋อเป็น black coffee ค่ะ ก็แสดงว่าคุณแป๋วเขาสั่ง black coffee นะคะ อย่างเงี้ยค่ะสองซองค่ะ
อย่างละสอง
แล้วก็สั่งกาแฟลาเต้อย่างเงี้ยสองซองนะคะ ทั้งหมดเป็นสี่ซอง
ถูกต้อง
สี่ซองใหญ่นะ
ถูกต้อง
สี่ซองใหญ่อันนี้คุณแป๋วเขาอยากรู้มากกว่ากาแฟคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ
ลุ้นซองอั่งเปา
เป็น1 ล้านบาทหรือเปล่านะคะแต่นั้นแทน100 บาท
เออ
เราก็
ทำไม
เราแกะ
ทำไมไม่เป็นแบงค์เทาเนาะ
ครบสี่ นะ เราแกะครบสี่กล่องแล้วนะคะนี่หนึ่งกล่องใหญ่มีสี่กล่องเล็กนะคะ
อือหือ
ทีนี้เราได้ธนบัตรมาสี่ใบไอ้สี่ซองนะคะในสี่ซองก็500 บาทค่ะ
อ่าอั่งเปา
อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นการคืนกำไรจากเพจจากน้องพิมรี่พายให้ลูกค้าที่อุดหนุนผู้มีอุปการะถูกไหมคะพอคุณซื้อของเขาก็ตั้งใจแจกปีใหม่ก็คือเปิดมาอาจจะเจอ
ช่วงตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนตรุษจีน
ร้อยแบงค์พัน1 ล้านบาทอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่สรุปแล้วสิแล้วคุณแป๋วเนี่ยสั่งของน้องพิมรี่พายไปไม่รู้กี่บาทนะคะไม่ทราบสี่กล่องสี่ซองเนี่ยได้เงินเป็นขวัญถุงเป็นของขวัญปีใหม่มา500
อือหือ
บาทค่ะ
แล้วครั้งก่อนล่ะคุณป๋องครั้งก่อนได้เท่าไหร่
นี่นะคะแจกนะคะ แจกจริงนะคะ 500 บาทนะคะแจกจริงนะคะเห็นอยู่เป็นธนบัตรจริง
ไม่ ครั้งกล่องแรกได้เท่าไหร่
ของแรกอ๋อจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาด้วยค่ะได้200 บาทค่ะ
200 บาทรวมเป็น700
ก็สั่งเหมือนกับคอลลาเจนมาอะไรสักอย่างค่ะก็วางยังไม่ได้กินเลยเขาไม่ได้กินเดี๋ยวเรากินแทน
ไฟเบอร์ เออนั่นแหละ
อันนั้นน่ะก็100 บาทค่ะ
โอเค
200กับ นี่500เป็น700 บาทค่ะก็เท่ากับว่าคุณก็ได้กำไรได้ส่วนลดจากน้องพิมรี่พายมาสั่งสินค้าไปเท่าไหร่ก็ได้ตังค์คืนมา500ไอ้700 บาททั้งหมดนะคะ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่คุณป๋องไม่ขาดทุน
ถือว่าเป็นเพจที่มีความซื่อสัตย์นะคะก็มีการแจกของให้ลูกค้าด้วยนะคะเป็นการคืนกำไร
โอเคอันนั้นก็เป็นอั่งเปาให้คุณป๋องนะคะทั้งของทั้งเงินนะคะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะมาจากคุณพิมรี่พายเป็น
ก็ได้ เราก็ อันนี้นะคะกรรไกรตัดทั้งต้นไม้ตัดกระดาษตัดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะเป็นกรรไกรมหาอะไรนะมหาปลัยมากเลยอายุ10 กว่าปีแล้วทนมากค่ะวางไว้หน้าบ้านค่ะตัดทุกอย่างเลยค่ะ เมื่อเช้าก็ตัดต้นไม้ค่ะ เนี่ยฮะขอบคุณสำหรับ500 บาทนะคะจากน้องสาวจากอเมริกานะคะ
เดี๋ยวจะมีมาใหม่อีกนะคุณป๋องของพิมรี่พายเดี๋ยวรอเขาส่งเอกสาร
ที่สั่ง
tracking มาเป็นทองตรุษจีน
เดี๋ยวรอบหน้าตอนคุณสั่งอ่ะคุณก็ภาวนาให้ได้1 ล้านบาทไปเดี๋ยวเราแกะแล้วก็พอได้1 ล้านบาทเราก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เราอะนะจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วปิด Facebook ไปเลย แล้วเราก็
<laughs> โอเค
เนี่ยเราจะกลับไปทำงานแล้วนะคะเพราะเรามีงานค้างลูกค้าอยู่
โอเคเรียบร้อยนะคะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่คือการ
บาท บายค่ะ
unbox กล่องของพิมรี่พายนะคะ
บายค่ะ
ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ